สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกัลยาแสนทวีสุขผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละทายนะคะ วันนี้โรงเรียนบ้านละทายเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทักษะวิชาการงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ในระดับกลุ่ม ซี โอ ฟากมูลนะคะ โรงเรียนบ้านละทายเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอยู่ สาม สาระวิชาคือ หนึ่ง สาระวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สอง สาระวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาและสาระวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด กิจกรรมนะคะ วันนี้มีนักเรียนในกลุ่ม ซี โอ ฟากมูลกันทรารมมาร่วมแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบหก โรงเรียนนะคะ ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันตั้งแต่เช้ามีคณะกรรมการและนักเรียนมารายงานตัวนะคะ เข้าประจำในการแข่งขันในแต่ละสถานที่นะคะ ก็เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของนักเรียนและคณะครูรวมถึงความตั้งใจในการทำงานของคณะกรรมการนะคะ ก็รู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ จัดการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็ฝากกำลังใจให้กับลูกๆนักเรียนนะคะ แล้วก็ คุณครูนะคะ ได้พัฒนานักเรียนฝึกฝนนักเรียนต่อๆไปในโอกาสต่อๆไปก็หวังว่าทุกโรงเรียนจะประสบความสำเร็จในการก้าวไปสู่ระดับภาค แล้วก็ระดับที่สูงขึ้น ขอขอบคุณค่ะ